เออ
สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะ ผมอยู่กับอาจารย์โทนี่สปปลาวนะ วันนี้เราช่องวัดเกียรติเป็นไงบ้างอาจารย์
อร่อยอร่อย
ชิมหรือยังว่าอร่อยอ่ะ
ชิมแล้วนี่ไงอร่อยอร่อย
ชิมแล้วเหรอชิมหรือหรือว่าหรือว่ารับประทาน ที่ที่ลาวเขาเรียกว่าอะไร
ก็ทานนั่นแหละ
เหรอ
กินข้าว
กินข้าวเหรอไม่ภาษาลาวภาษาลาวเลยอ่ะ
อืม ก็นี่แหละกินข้าวนี่แหละกินข้าว
ไม่ใช่กินเข่าเหรอ
กินข้าวนี่แหละกินเข่าวคล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน
กินข้าว เหรอ แล้วนี่เขาเรียกอะไรภาษาลาวเขาเรียกอะไร
อันนี้ข้าวปุ้น
ข้าวปุ้นเหรอ
อันนี้ลอดช่องก็
อืม
อันนี้เราช่อง
เหมือนกันลอดช่องเหมือนกัน
อ๋อข้าวปุ้นกับเราช่องเหมือนกัน
อันนี้ข้าวปุ้นภาษาลาว
อันนี้ภาษาลาวข้าวปุ้น
ภาษาไทย
ภาษาไทยก็ขนมจีน
อ่าทำไมเรียกขนมจีนอ่ะ
ก็น่าจะคนไทยกิน
จีนจีนทำเหรอ
ไม่ใช่ครับ แล้ววันนี้ขอบคุณแม่กุ้งนะครับ มหาชัยนะ
<laughs> อ๋อขอบคุณมากครับ
เขาเปิดไงวะเนี่ย ที่นำเอ่อ
ลอดช่องอร่อยนะ
กุ้งอะไรเขาเรียกกุ้งอะไร
กุ้งกุ้งขาว
กุ้งขาว
กุ้งทะเล
กุ้งแช่บ๊วยหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะ กุ้งขาว
เดี๋ยวเราจะกินสองหลายอย่างเลยนะนะครับ วันนี้เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
แกงสับนก
แกงสับนกใช่ไหมอาจารย์โทนี่บอกว่ารับประทานอาหารเจ
ครับผมผมทาน
มังสวิรัติใช่ไหม
มังเจเลยแหละไม่ใช่มังสวิรัติแหละ
เจเลย เจนี่อะไรบ้างอ่ะ
มันก็ทานผักผลไม้แล้วก็เจมันจะมีผักสุนห้าชนิดไม่ทานนะเป็น
ครับ ครับ
กระเทียมหอมหัวเรียกอะไรฝั่งเนี้ย
อาจารย์เคร่งมากเลยเหรอ
หัวหอม
ก็หัวหอมก็ไม่ทาน
ครับครับ
อ๋อ พวกหอมแดง
บัดบัด
ก็
หอมใหญ่ด้วย
บัด
ก็ทานมาสิบกว่าปีแล้ว
ครับ วันนี้ผมจะกินก็เรียกแกงอะไรนะ
แกงสับนก
แกงสับนก
ให้อาจารย์ทานให้อิ่มไปเลยอืมกลายเป็นว่าอย่าจับ
แกงสับแกงสับนกคือยังไง คือเอานกมาสับหรือว่ายังไง
ใช่อย่าจับไม่ไม่
ทานด้วยกันครับพี่
นกอะไรอะ
อาจารย์ตามสบายเลยจะซีโน
นกอะไรแม่กุ้ง
ฮะไม่ปลาสับพวกปลาสับนั่นแหละเขาเรียกปลาแกงสับนกอืม
นกอะไร ปลาสับนก
อ
ปลาสับนกื
มน่าอร่อยนะ
สับเหมือนนกใช่ไหมหรือยังไง
จ้าจับเหมือนนกก็นกมันก็ต้องสับให้ละเอียดมันนกมันจะกินทั้งตัวไม่ได้
สรุปแล้วเรากินปลา
มันต้องสับเพราะงั้นเนี่ยเขาเรียกปลา
อืม
อร่อยอร่อย
สับนกโอเค
อร่อยไหม
ครับ แล้วอาจารย์โทนี่นี่เป็นใครที่ไหนมาครับ ผมไม่เข้าใจ พี่น้องประชาชนเขาอยากรู้อ่ะคือใครคุณคือใคร
อาจารย์สอนตัดผมที่ประเทศลาวครับ
ครับ คุณไม่ใช่นักธุรกิจเหรอ
อ่า
อืมด้วย
อืมด้วยครับ
เอาเหรอคุณทำหลายอย่างคุณทำอะไรมั่งเปิดเผยได้ไหม
อ่าก็ไม่อยากจะเปิดเผยนะแต่ว่าขายอันครีมปรับฝ้า
อืม
อ่า
ขายอุปกรณ์ตัดผมครบวงจรขายสเปรย์ดับกลิ่นรักแร้ด้วย
แล้วมันถูกกฎหมายไหม
ถูกกฎหมายหมดลองได้ครับเปิดใจลองไปใช้ดูครับ
อืม อืม
จะส่งมาฝากขายที่ร้านจานใหญ่อยู่รับไหม
อืมครับครับครับ
ไม่เห็นด้วย
รับค่ะ
ได้ครับ
เห็นด้วยเห็นด้วยยินดีเลยเห็นด้วย
ยินดีเลยยินดี อ้าว
อืม
ระหว่างที่เขาพูด
จังหวะที่เขาพูดชิงจังหวะ
สวบเอาสวบเอาโอ้ยดอก
อร่อยใช่ไหม เนี่ยอร่อย
อืม
อืมเนี่ยรับประทานด้วยกันครับ อร่อยครับลอดช่องลอดช่องจังหวัดอะไรครับเนี่ย
สมุทรสาครวัดเจตค่ะ ของวัดเจตสมุทรสาครค่ะ
อ๋อขอบคุณครับขอบคุณ
โชคดีจริง ๆ เลยวันนี้อาจารย์
เราช่องวัดเจ็ด
ขอบคุณคุณแม่กุ้งมากๆครับ
ไม่ได้มานานแล้วมาเจอ อาจารย์ก็ถือว่าโชคดีของหนูแล้ว
ผมก็โชคดีครับผมก็โชคดีนะได้รับการต้อนรับแบบอย่างดีเลยไม่
อืม
ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าดูอาจารย์ใหญ่จาก YouTube แล้ววันนี้จะได้เจอกันตัวเป็นๆเลย
เจอเป็นแฟนเลย
แล้วไอ้อาจารย์ตัวนี้เป็นอาจารย์สอนตัดผมอยู่ที่ที่ที่สปปลาวเนี่ย เราจะมีการเอ่อแลกเปลี่ยนความรู้กันไหมในในในส่วนของการเรียนการสอนครับในอนาคต
มีโอกาสอยากจะเชิญอาจารย์ใหญ่ไปให้ความรู้เนาะจากสร้างสปปลาวด้วย
ครับ ครับ
แล้วฝั่งนี้ถ้ามีโอกาสอยากให้อาจารย์โทนี่มาแบ่งปันความรู้ให้ช่างใหม่ๆที่ฝั่งไทยอาจารย์โทนี่ก็ยินดีนะ
ครับ
แบบให้แบ่งปันให้กันฟรีๆเลยครับเนาะตอนนั้นคือเป้าหมายในอนาคตอยู่แล้ว
ครับ ช่วงแรก
คิดถึงตอนแรกอะที่เราไม่มีความรู้เราทำไม่ได้เราก็หนักเลย
ช่วงแรก
แต่พอเรามีความรู้เราก็อยากแบ่งปัน แบ่งปันให้คนที่อยากมีอาชีพตรงเนี้ยให้ทำถูกวิธีถูกหลักการมากขึ้นนะเพื่อไปต่อยอดหาเงินเลี้ยงครอบครัวเขาได้ ผมคิดอย่างนั้น
อืมดีจริงๆเลยอาจารย์ให้ความรู้ผู้บริหารในชีวิต
เดี๋ยวผมจะนำเสนอท่านนายกสมาคมไทยบาร์เบอร์นะครับนายเกรียงไกรเบี้ยงคล้ายนะหรืออาจารย์นี่ไหนห่วง
ครับผม
เพื่อ ส่งช่างมาแลกเปลี่ยนนะอาจจะทำ MOU ร่วมกันนะครับเพื่อเพื่อให้ช่างตัดผมไทยและช่างตัดผมสปปลาว
ครับผม ได้ได้
ได้ความรู้ได้พัฒนาไปพร้อม ๆ กันนะ เพราะว่าเราก็อยู่ใน
ครับ
AEC
ครับผม
นะครับในอาเซียนอยู่แล้วนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์โทนี่มากที่ให้เกียรติมาสอนตัดผมทรง fast fade นะครับรอติดตามนะ อยู่ใน YouTube แล้วก็ทุกแพลตฟอร์มนะครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวอาจารย์โทนี่ก็จะแชร์ไปให้ FC ที่สปปลาวได้ชมกัน
ครับผม
วันนี้ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณแม่กุ้ง
คุณแม่กุ้งด้วยครับ
มหาชัยที่
อ่า
นำกุ้งต้มนะครับ
ต้องสองถ้วยนะคะ อาจารย์โทนี่ต้องทานสอง
นางนำกุ้งต้นนะนะขออภัยครับ
อร่อยอร่อยอร่อย
กุ้งขาวต้ม
นำกุ้ง กุ้งขาวต้ม แล้วก็อันนี้เป็นของคุณพักพรนิรันคตนะฝีมือนะครับ
ซีฟู้ดซีฟู้ด
น้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับ แล้วก็ลอดช่องวัดเกียรตินะนะครับนี่เห็นไหม
อืม อร่อยครับอร่อย
นะครับ อาจารย์โทนี่ต้องกินเยอะๆนะ
เออโอเค
ครับผมขอบคุณครับ
นี่เอากินเยอะเลย
เห็นไหมโอ้โห
กินเยอะๆนะครับ เพราะว่าจะได้รู้ว่า
ไปสมุทรสาคร
มันอร่อยขนาดไหน
อืม
แวะไปที่ร้านได้นะคะไป
ผมก็จะรีบเน้น
ครับผม
สมุทรสาคร
รีบรีบเน้นกินกุ้งนะครับเพราะว่าอาจารย์โทนี่
มีโอกาสครับมีโอกาสจะไปหาไปเยี่ยมยาม
กินมังสวิรัติหรือเจนะ เพราะฉะนั้น
ใช่ใช่
โอกาสทองของช่างใหญ่ครับพี่น้อง เต็มเต็มๆเลยครับ
เต็มเต็มเลยครับจัดเต็มเลยครับ
หัวเราะ